สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกราฟทองคำไปด้วยกันนะครับ ในเช้าวันศุกร์ที่ 2 พฤษภาคมเนาะ เดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มต้นใน time frame week ก่อนนะครับ time frame week เนาะ เนื่องจากว่า วันนี้มันจะเป็นวันจบแท่งถูกไหมครับ วันนี้คือวันศุกร์แล้วถูกไหม แล้วก็เป็นอะไรครับ วันนี้มีข่าว non farm payroll ด้วยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้คือสิ่งที่ตลาดจะวิ่งแรงถูกไหมครับคืนนี้ ซึ่งวิ่งแรงแบบไหนเราไม่รู้ แต่แค่เราคาดการณ์ไว้ก่อนว่าอ่ะ week ทั้ง week วันเนี้ย week ทั้ง week เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยมันได้มีการกดตัวลงอย่างต่อเนื่องถูกไหมครับเห็นไหมแต่ตอนแรกได้มีการยกตัวขึ้นทำไส้ชนต้านทิ้งไว้ทำไส้กดตัวลงมาเห็นไหมชนต้านทิ้งไว้ล่อ sell แล้วก็เคลียร์ volume ฝั่ง sell จากนั้นกดตัวลงมาอย่างหนักเห็นไหมครับมาชนรับ 3,300 ใช่ไหมครับกดตัวลงมาชนรับ 3,300 แล้วก็กดตัวลงมา จนมาทำ low ที่ 3202.033 เห็นไหมครับชนรับ 3,300 แล้วก็ทะลุมาที่ 3202.033 ยังไม่ชนรับอะไรครับ ยังไม่ชนรับ 3,200 ถูกไหมครับ รับจิตวิทยาหลักร้อยที่ 3,200 ก็คือตรงนี้ใกล้ๆตรงนี้แหละ แต่ยังไม่ชน ถูกไหม แล้วจากนั้นมีการดึงไส้กลับตอนนี้ณขณะนี้อยู่ ถูกไหมครับ แต่จริงๆแล้วที่มันเบรกคือมันเบรกเมื่อไหร่ครับ เมื่อวานเองสดๆร้อนๆเลยถูกไหมครับ เห็นไหมมันเบรกเมื่อวานสดๆร้อนๆเลยเนี่ยทุบลงมาทำ low รุนแรงมากเลยเห็นไหมครับ 3202.033 ก่อนที่จะดึงไส้กลับ แล้วตอนที่มันเบรกลงมารุนแรงเนี่ยใช่ไหมครับใน week ก็คือการที่มันเบรกลงมาทุบตัวลงมาจะทำอะไรครับ เลยรับ week ถูกไหม แล้วก็ทำ low แต่ยังไม่ผ่านไส้ week ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่เราจะต้องคาดการณ์ว่ามันมีสิทธิ์ที่จะลงมาอีกรอบหนึ่งหรือเปล่าคืออะไรครับ เราต้องดูว่า week อะภายในคืนนี้ด้วยความที่มันกดตัวลงมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy ยังหนักมาแล้วใช่ไหมครับ ภายในคืนนี้อาจจะเป็นการดึงไส้กลับหมดแท่ง ตอน non-farm payroll ก็ได้ หรืออาจจะทุบตัวลงต่อก็ได้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้จะเล่นอะไรมันก็เสี่ยงใช่ไหมครับ แล้วตอนนี้จะ buy ก็ถือว่าเป็นการ buy ที่รับ week ซึ่งก็เสี่ยงเหมือนกันถูกไหมสำหรับแท่งตอนนี้แต่เมื่อวานตอนที่มันทุบตัวลงหนักๆแต่ไม่ถึงรับ 3,200 เรา buy ได้ อันนี้คือจังหวะที่ buy ที่ดีมากๆ แล้วก็หลังจากที่มันเรา buy เสร็จปุ๊บแบบมันไม่ได้ขึ้นไปทันทีเห็นไหมมันค่อยๆ sideway ขึ้นไปเรื่อยๆ sideway sideway break sideway break sideway up ขึ้นไปเรื่อยไปชนต้านทีละต้าน อันนั้นคือการกดดันถูกไหมครับ แต่ week เนี่ยทีเนี้ยวันเนี้ยประเด็นคือเราจะต้องดูว่าก่อนที่จะจบ week วันเนี้ยซึ่งก็เป็นวัน non-farm payroll ด้วยถูกไหมมันจะจบแท่งแบบกดตัวลงชนรับอีกรอบแล้วปิดอยู่ต่ำกว่ารับ week ไหมถูกไหมหรือมันจะมีการดึงไส้กลับไปเรื่อยๆ แล้วไปปิดอยู่เหนือรับ week ก็คือเป็นการชนแนวรับ week ไม่สำเร็จถูกไหมครับ ถ้ามันชนแนวรับ week ไม่สำเร็จเท่ากับว่า price action ฝั่ง buy ก็ยังแข็งแรงอยู่ถูกไหม แต่ถ้าภายในคืนนี้ ข่าว Non-Farm Payroll เนี่ยตอนเนี้ยมันอาจจะไล่ดึงไส้กลับก่อนเฉยๆก็ได้ถูกไหมตั้งแต่เมื่อคืนที่มันชนรับ week ชนรับ day มาสองรับแล้วตอนนี้มันดึงไส้กลับอยู่เนี่ย มันอาจจะดึงไส้กลับยกตัวขึ้นเคลียร์ volume ฝั่ง sell ก่อนที่มันจะทุบตัวลงในช่วง Non-Farm Payroll ก็ได้เห็นไหมเรามองได้สองแบบเห็นไหมครับ ช่วง Non-Farm Payroll มันทำได้อย่างหนึ่งก็คือมันดึงไส้กลับไปเลย ถูกไหมดึงไส้กลับเคลียร์ volume ฝั่ง buy มาเรียบร้อยแล้วถูกไหมครับแล้วก็ดึงไส้กลับเคลียร์ volume ฝั่ง sell ไปด้วย แล้วลากให้คน sell ไปด้วยแล้วก็ลากขึ้นไปเรื่อยๆ กับอีกอย่างหนึ่งก็คือ อาจจะกดตัวลงต่อ ก็คือข่าว Non-Farm Payroll มีได้2อย่างตอนนี้อาจจะกดตัวลงต่ออย่างหนักเพราะว่าตอนนี้คือการดึงไส้กลับเพื่อเคลียร์ volume ฝั่ง sell แล้วเดี๋ยวจะทุบต่อ เห็นไหมเรามองได้2อย่างเพราะฉะนั้นเวลาเล่นอ่ะมันถึงทำให้เรารู้ว่าเราจะต้องออกออเดอร์ทางไหน ถูกไหมครับ แต่ถ้ามันดึงไส้กลับขึ้นไปหมดแท่ง แล้วมันไปปิดอยู่เหนือรับเนี้ยอันเนี้ยคือเราเล่นอะไรเยอะมากไม่ได้ถูกไหมเราก็แค่รอเล่นฝั่ง buy อีกรอบนึงพอ price action ฝั่ง buy กลับมาแข็งแรงแล้ว เพราะว่ามันยังชนรับไม่สำเร็จเพราะเป็นการแค่ชนรับล่อ buy ชนรับอีกรับหนึ่งล่อ buy แล้วก็ล่อ buy แล้วก็เคลียร์ buy เสร็จปุ๊บดึงไส้กลับ เห็นไหมครับแล้วจังหวะที่ดึงไส้กลับก็อะไรครับล่อ sell ไปในตัวด้วยเพราะยกตัวขึ้นชนต้านมีคน sell แล้วถูกไหม อันนี้คือจังหวะที่เราจะต้องมองให้ออกคือมันมีคน buy มีคน sell ตลอดใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเรารู้แล้วอะ week อาจจะ ชนรับสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ได้ภายในคืนนี้ถูกไหมซึ่งถ้าเราจะวิเคราะห์ของสัปดาห์หน้าเราก็ต้องรอให้ week ชนรับหรือ ไม่ชนชนสำเร็จหรือไม่สำเร็จคือต้องปิดอยู่ต่ำกว่ารับ week ของมันเองให้ได้ ใช่ไหมครับเพราะถ้ามันปิดอยู่ต่ำกว่ารับ week ของมันเองก็ได้เราก็มองว่าโอเค price action กลับตัวฝั่ง sell ใน week ถือว่าสร้างสมบูรณ์ละถูกไหมครับสร้างจุดกลับตัวสำเร็จและสมบูรณ์ละแต่ได้มีการยกตัวขึ้นเคลียร์ไปหนึ่งรอบแล้วก็ทุบ พอมันสมบูรณ์เสร็จปุ๊บเราก็รู้แล้วว่าweek อาจจะมีการยกตัวขึ้นเคลียร์ที่ไส้นี้ในอาทิตย์หน้าก็ได้แล้วก็กดตัวลงมาใหม่ เห็นไหมเรามองไว้ล่วงหน้าได้ แต่ถ้าเกิดว่ามันดึงไส้กลับไปอยู่เหนือรับอันนี้เราก็ต้องมองแล้วว่าทำไง ถ้ามันปิดอยู่เหนือรับปุ๊บอาจจะเป็นการสร้างจุดกลับตัวของ week ที่เป็นจุดกลับตัวการปรับฐานราคาก็ได้ถูกไหม ก็คือจุดกลับตัวใหม่ แล้วก็ยกตัวขึ้นชนต้านแล้วก็เบรกไปต่ออีกอันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้เนาะ เพราะจังหวะที่มันทุบลงมานั่นก็คือจังหวะที่นักลงทุนรายใหญ่มากๆเขาเทขายทำกำไร ในการเทรดทองคำด้วยแล้วก็ในการซื้อ spot ด้วยก็มีถูกไหมมันเกี่ยวข้องหมดถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ week เราก็มองได้แค่ประมาณนี้แต่ที่แน่รู้แล้วว่าได้มีการชนรับผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงรับถูกไหม แล้วก็ได้ล่อ buy มาแล้ว3แนวรับก่อนที่จะเคลียร์ buy เสร็จปุ๊บดึงไส้กลับเลยแล้วก็ล่อ sell ไปในตัวแล้วตอนนี้ก็อาจจะมีคนติด sell อยู่ปลายไส้อีกตามเคย เนาะตามที่ผมเคยบอกเลยว่ามันอาจจะมีคน sell ที่ปลายไส้อีกโดนอีกเหมือนเดิม เพราะว่าเราคือการ follow buy follow sell ถ้า follow sell ยังไงเราก็โดน เพราะว่าเราคิดว่าเราไป sell ที่แนวต้านตอนที่มันยกตัวขึ้นใช่ไหมใน time frame เล็ก แต่เราดูใน time frame อย่าง day เราคือการ follow sell อยู่ แล้วพอ day มันดึงไส้กลับ เราก็ติด sell อยู่ที่ข้างล่างตามเคยเห็นไหมครับ เห็นไหมตอนที่กดตัวลงมาเรา follow sell อ่ะ สุดท้ายมันดึงไส้กลับเราติด sell อยู่ข้างล่าง เห็นไหมครับ แล้วมันดึงไส้กลับก่อนจบแท่ง day เห็นไหมแล้วมันดึงไส้กลับช่วงไหนล่ะ มันดึงไส้กลับก่อนที่มันจะชนกรอบสามเหลี่ยมของผมด้วยเห็นไหมตรงเนี้ยที่ผมตีไว้ล่วงหน้า ถูกไหมครับ ดึงไส้กลับก่อนที่จะชนกรอบสามเหลี่ยมเห็นไหมเลยรับผ่านไส้เลยรับผ่านไส้แล้วก็เลยรับ แต่ไม่ผ่านไส้นี้ แต่ก็ยังไม่ถึงอีกรับนี้ถูกไหมครับ รับเนี้ยมันมีสิทธิ์ที่จะกดตัวลงมาหารับนี้อีกรอบหนึ่งเพราะอะไรครับรับเนี้ยถือว่า ถึงจะทำไส้มาแต่ก็ทำไส้มาเล็กน้อยแปลว่ามันมีสิทธิ์ที่จะกดตัวลงมาทำไส้ที่รับนี้อีกรอบหนึ่ง ตรงมีสิทธิ์เลยนะ แล้วก็อาจจะมีมาเคลียร์ถึงไส้นี้อะไรก็ได้เพราะไส้นี้ยังไม่ได้เคลียร์เห็นไหม มีสิทธิ์ที่ day วันเนี้ยมองว่าอาจจะมีการยกตัวขึ้นทำไส้ ถูกไหมก็อย่าง week อย่างที่ผมบอกมันอาจจะเป็นแค่การดึงไส้กลับเพื่อเคลียร์ volume ฝั่ง sell เพราะฉะนั้นแท่งใหม่นี้อาจจะยกตัวขึ้นทำไส้ถึงไส้นี้แต่ไม่ถึงต้าน day แล้วกดตัวลงมาใหม่อีกรอบ แล้วมาทำไส้ทดแทนที่ตรงนี้เห็นไหมหนึ่งรอบ แต่อาจจะแค่ทำไส้ทดแทนที่ตรงนี้แล้วดึงไส้กลับอีกก็ได้หรือทำไส้ทดแทนตรงนี้แล้วก็ปิดแท่งเทียนแถวๆนี้ก็ได้ แล้วก็สร้างจุดกลับตัวขึ้นไปใหม่ หรืออาจจะกดตัวลงมาถึงไส้นี้เลยที่มันไม่ได้เคลียร์ก็ได้เห็นไหมครับ เนี่ย high ไส้เนี่ย high ไส้เท่าไหร่ครับไส้ high ไส้ตรงนี้หรือ high ไส้ตรงนี้ก็ได้ถูกไหมครับที่ เดี๋ยวแป๊บนึง อาจจะไม่ถึง high อาจจะไม่ถึง high ไส้นี้แต่อาจจะอย่างน้อยสุดคือมีสิทธิ์ที่จะถึง high ไส้นี้ซึ่ง 3167.740 เห็นไหมแล้วถ้ามันจะลงมาถึง high ไส้เนี้ย3167.740 เป็นอย่างต่ำก็เท่ากับว่ามันก็ได้ทำไส้ทดแทนของแท่งนี้ไปแล้วเห็นไหมครับแท่งเนี้ย คือมันได้ทำไส้ทดแทนของแท่งนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วถูกไหมถ้ามันทำอย่างนั้นเห็นไหมครับเนี่ยมันจะทำไส้ทดแทนของแท่งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ แล้วก็คือทำไส้ตรงมาเด้งที่ไส้ตรงนี้เห็นไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้คือสิ่งที่ทำให้เรารู้เลยว่าเนี่ยกราฟอ่ะมันทำพฤติกรรมหรือ price action มันทำด้วยการมีเหตุผลมีเหตุและผลที่มันกดตัวลงมาทำเพราะว่ามันกดตัวลงมาเพื่อล่อ buy ล่อ sell ถูกไหมแล้วก็เคลียร์ buy เคลียร์ sell ในตัว จากนั้นก็ขู่ buy ขู่ sell ก็คือขู่หรือกดดันให้มีคน cut ใช่ไหมแล้วจริงๆแล้วมันทำในแทบจะทุกๆแท่งบ่อยมากทุกวันนี้เพราะทองคำทุกวันนี้มันวิ่งแรงมาก แล้วการที่มันวิ่งแรงก็คือมันมีการทั้งล่อมีการทั้งเคลียร์และมีการทั้งกดดันให้ cut ในตัว เนาะ แล้วเนื่องจาก day ก็อย่างที่บอกที่ผ่านมาตั้งแต่ที่มันสร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell สำเร็จสมบูรณ์เนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะลงแต่แค่ไม่รู้ว่ามันจะลงถึงแค่ไหน แต่อย่างที่บอกที่ผมตีกรอบสามเหลี่ยมไว้ก็คือตีไว้รู้คร่าวๆว่ามันอาจจะลงถึงช่วงไหนได้ถูกไหมก็คืออย่างน้อยคือไส้นี้ ซึ่งก็คือการทำไส้ทดแทนของแท่งนี้ แล้วก็ค่อยย่อเด้งขึ้นไปหรือสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy ตรงนี้ แต่ถ้าหนักกว่านั้นก็คือกดตัวลงมาเคลียร์ถึงไส้นี้เลยไส้ที่มันยังไม่เคยเคลียร์ของ day เนาะเรารู้ไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็รู้ไว้เนี่ยคือจุด buy ที่ดีที่ปลอดภัยในระดับหนึ่งเนี่ยคือ buy ไส้นี้ แล้วก็ไส้นี้เห็นไหม แต่แค่เอาจริงแล้วถ้าเลือกได้ควรเลือกแค่ไส้เดียว แต่เลือกไส้ที่คุณคิดว่ามันจะได้จริงๆเนาะเนี่ยสามไส้เนี้ยเล่นได้ แต่ถ้าไส้เนี้ยก็จะได้ไม้ง่ายหน่อย แต่ถ้าไส้เนี้ยคิดว่าอาจจะลงมาไม่ถึง อาจจะลงมาแค่เกือบๆแล้วก็ดึงไส้กลับหรือปิดแท่งเทียนแล้วก็สร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy ยกตัวขึ้นไปเลยก็ได้ ทีเนี้ยก็ต้องมาดู เนาะก็ประมาณนี้ แล้ว day ถ้าจะให้ชัดเจนว่ามันจะลงยาวเลยนะ คืออะไรครับ คือตรงไหนรู้ไหม คือจุดกลับตัวตรงเนี้ย ซึ่งจุดกลับตัวตรงเนี้ยอยู่ที่3,000เนี่ยมันอยู่ใกล้ๆกับ3,000เลยเห็นไหมครับ จุดกลับตัวตรงเนี้ย เนี่ยอีก2,000จุดถึง3,000ถ้าเมื่อไหร่ที่ day กดตัวลงมาชนรับเนี่ยแล้วปิดอยู่ต่ำกว่ารับนี้ได้ นี่คือเทรนด์ขา sell ฝั่ง sell ที่แข็งแรงมากๆ ยกตัวขึ้น sell ได้ทุกราคาเลย แต่ก็อย่างที่บอกยังอีกไกลถูกไหมเราก็เล่นเอาแค่เนี่ยจุดกลับตัวนี้ก่อนเนี่ย day ควรปิดต่ำกว่าจุดกลับตัวนี้ให้ได้ก่อน เราถึงจะมองว่าอาจจะลงต่อได้เนาะ ก็อย่างวันนี้ถ้าสมมุติว่ากดตัวลงมาชนรับนี่อีกรอบหนึ่งก็คือรับจุดกลับตัวใช่ไหมเพราะเนื่องจากมันยังชนไม่สำเร็จรับก็ยังใช้ได้อยู่ ถ้ามันกดตัวลงมาชนรับอีกรอบก็คือเรารู้เลยว่ากดตัวลงมาเลยรับผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงรับเราก็หาไม้ buy ใหม่ อย่างเมื่อวานถ้าใครพลาดก็ไม่เป็นไร วันนี้เริ่มใหม่ ถ้ามันกดตัวลงมาชนรับอีก เลยรับผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงรับ แล้วเรา buy แล้วจังหวะที่มันดึงไส้กลับ เราก็ค่อยเก็บกำไร แต่ถ้าเกิดว่ามันมีการยกตัวขึ้นเคลียร์ก่อนที่มันจะทุบนะ อย่าพยายามอย่าไป buy ใกล้เกินไป เพราะว่ามันมีสิทธิ์ที่จะทุบมาไกลใช่ไหมเราก็รอมา buy ที่ไส้นี้เลยดีกว่า ถูกไหมเพราะว่าถ้ามันยกตัวขึ้นเคลียร์แล้ว แปลว่ามันเคลียร์แล้วพร้อมที่จะทุบแรงถูกไหมเคลียร์แล้วถูกไหมไม่มีคนได้ sell ไปเพิ่ม ก็มีสิทธิ์ที่จะกดตัวลงอย่างหนัก แล้วก็มาถึงไส้นี้เลยก็ได้ เนาะเพราะฉะนั้นแต่ถ้ามันกดตัวลงก่อนเนี่ยชนเลยรับผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงรับแล้วเรา buy สุดท้ายมันดึงไส้กลับยกตัวขึ้นไปทำไส้เราก็ปิดเก็บกำไรถูกไหมแต่ถ้ามันทำไส้ข้างบนนี้เรียบร้อยแล้วนะเนี่ยยกตัวขึ้นตอนเนี้ยเนี่ยภายในแท่งวันเนี้ย ได้มีการยกตัวขึ้นทำไส้นะแล้วมันดึงไส้กลับกดตัวลงเนี่ยอย่าไป buy ใกล้เกินไปเนาะ มันมีสิทธิ์ที่จะโดนลากเยอะแล้วโดนลากไกลเพราะฉะนั้น ต้องรู้ไว้ล่วงหน้าเลยว่าเนี่ยมันทำอะไรไว้แล้วเดี๋ยวถ้ามันทุบมันจะทุบแรงเพราะฉะนั้นถ้ามันทำไส้ที่ตรงนี้แล้วเรารู้แล้วว่ามันเคลียร์แล้ว แล้วการที่มันเคลียร์แล้วไม่ให้คนได้ไม้ sell เพิ่มแปลว่าเดี๋ยวมันจะทุบต่อเรื่อยๆ เห็นไหมเรารู้ล่วงหน้า แล้วจังหวะที่มันยกตัวขึ้นเคลียร์ไม่ถึงต้านเรา sell ได้ไหม sell ได้ครับ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วเห็นไหมตั้งแต่มันที่มันชนรับสำเร็จมาเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะลงแต่แค่มันจะลงถึงแค่ไหนเราไม่รู้ถูกไหมครับแล้วเมื่อวานไม่ได้มีการทำไส้ไว้ให้เห็นด้วยเพราะฉะนั้นเราถึงต้องไปดูใน time frame H4 ว่าทำไส้ในจุดไหนที่เราจะ sell ได้เพราะ day เนี่ยทำไส้มาเล็กน้อยเองเรา sell ไม่ได้ด้วยซ้ำไม่มีจังหวะให้ sell ของ day เห็นไหม แต่ประเด็นคือกดตัวลงมาชนรับแล้วดันชนไม่สำเร็จทีเนี้ยพอมันชนรับไม่สำเร็จมันอาจจะสร้างจุดกลับตัวตรงนี้เลยก็ได้เพราะเห็นไหมตรงเนี้ยคือการที่กดตัวลงมาเลยรับผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงรับเห็นไหมไม่ถึงรับนี้เพราะมันปิดอยู่เหนือรับใช่แล้วใช่ไหม ตอนนี้อาจจะสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy ยกตัวขึ้นชนต้านก็ได้ หรืออาจจะแค่ยกตัวขึ้นทำไส้แล้วกดตัวลงเพราะฉะนั้นถ้ายกตัวขึ้นเรา sell แต่ถ้ามันยกตัวขึ้นชนต้านเราก็รู้แล้วว่าไม้ sell เราถือว่าเป็นไม้ sell ที่แย่แล้ว แล้วเราก็แค่รอให้มันทำยังไงยกตัวขึ้น แล้วประเด็นคือเราต้องไปหาไม้ใหม่ถูกไหมครับอาจจะที่ไส้นี้ก็ได้ แต่ท้ายที่สุดแล้วถ้าเราไปหาไม้ใหม่แล้วมันไม่ดึงไส้กลับ แล้วมันชนต้านสำเร็จเรารู้ไว้เลยว่า price action กลับตัวฝั่ง buy ใน time frame day สร้างสำเร็จสมบูรณ์แล้วแล้วไม้ sell เราก็อันตรายแล้วเราต้องหาจังหวะที่จะปิดให้ได้ทุกเมื่อ เนาะต้องรู้ประมาณนี้ถ้าเรารู้คร่าวๆประมาณนี้เราจะรู้แล้วว่าโอเคตรงไหนคือความเสี่ยง เพราะฉะนั้นถ้าจะ sell ตรงนี้ sell ได้ไหม sell ได้ครับแต่ถ้ายกตัวขึ้นชนต้านแล้วปิดอยู่เหนือต้านได้คุณรู้เลยว่าไม้ sell คุณเสียละ เนาะ แต่ถ้าเกิดว่ายกตัวขึ้นชนต้านผ่านไส้ทำ high แต่ไม่ถึงต้านแล้วดึงไส้กลับมาแล้วกดตัวลงไอเนี้ยดีครับ ไอเนี้ยดีไม้ sell คุณดี ถูกไหมเพราะว่าเราเล่นด้วยการคาดการณ์เนาะเราไม่ได้เล่นด้วยการแบบคาดหวังเนาะคาดการณ์คิดล่วงหน้าไว้ก่อนว่าจะแก้ปัญหายังไงทำยังไงให้ดีให้ออกให้ไม้ที่ดีมันเล่นทำงานได้ นะครับ ส่วนใน time frame H4 เนาะ time frame H4 ก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวไปดูกันสั้นๆดีกว่า time frame H4 ล่าสุดใช่ไหมครับตอนที่มันกดตัวลงมาเนี่ยมันได้กดตัวลงมาชนรับ week ของ time frame H4 สำเร็จใน time frame H4 ก็กดลงมาชน1รับ day สำเร็จแต่ชนอีกรับหนึ่งไม่สำเร็จเห็นไหมครับกดตัวลงมาชนรับดึงไส้กลับ เห็นไหมแล้วก็เปิดแท่งใหม่มากดตัวลงมาชนรับแล้วก็ดึงไส้กลับอีกแล้วก็ปิดแท่งเทียนอยู่เหนือรับของ day จากนั้นมีการสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy ใน time frame H4 ไม่สำเร็จ เพราะมีไส้ของแท่งก่อนหน้ามาขวางแต่สมบูรณ์เพราะอะไรครับยกตัวขึ้นชนต้านแล้วปิดอยู่เหนือต้านได้เห็นไหมครับ เห็นตรงนี้ไหมเห็นไหมยกตัวขึ้นชนต้านแล้วปิดอยู่เหนือต้าน เหนือต้านต้อง1ต้าน2ต้าน เพราะฉะนั้นตอนนี้ตอนที่มันกดตัวลงมาตอนนี้ของ time frame H4 เห็นไหมกดตัวลงมาทำไส้แต่ไม่ถึงรับ ไม่ถึงรับนี้ถูกไหมครับแล้วกดตัวลงมาทำไส้แล้วก็ไม่ถึงรับ day เก่าด้วย เราก็ buy ได้ถูกไหมครับเพราะนี่คือรับ day เก่าที่ถ้ามันไม่กดตัวลงมาชนรับ day มันก็ไม่ทุบต่อเห็นไหมครับตอนนี้มันกดตัวลงมาทำไส้แต่ไม่ถึงรับเห็นไหมเรามาเด้งที่ไส้เด้งที่ไส้แล้วเราก็ buy อันนี้ไม่ติดอะไร เนาะแต่อาจจะช้าไปนิดนึงแต่จังหวะที่มันกดตัวลงมาเนี่ยคือจังหวะที่เรา buy ได้เลยของ time frame H4 เห็นไหม แล้วเดี๋ยวมันอาจจะขึ้นไปแล้วทีเนี้ยถ้ามันขึ้นไปปุ๊บเราก็ต้องดูว่าถ้าเราไม่อยากจะได้กำไรยาวเราไม่อยากจะถือยาวไปเราก็เก็บกำไรที่ไส้นี้ของ time frame H4 ก็ได้ เราจะรอไปเก็บกำไรที่ไส้นี้ของ time frame H4 ก็ได้ ถ้าเราคิดว่าเราถือได้นานเราก็รอเก็บกำไรที่ไส้นี้เลยซึ่งจะได้อีกประมาณ 2,000 จุดแต่ถ้าเรารอเก็บกำไรที่ไส้นี้หายไส้นี้เราจะได้อีกประมาณพันกว่าจุด เนาะเราต้องคาดการณ์ประมาณนี้แต่จริงๆแล้วเวลาเราเล่นใน time frame ไหนเราต้องไปหาไส้ที่จะเก็บกำไรใน time frame เล็กลง ซึ่งเราต้องไปดูใน time frame H1 ถูกไหม time frame H1 เรารู้เลยว่าถ้า H4 เมื่อกี้ตอนที่มันกดตัวลงมาแล้วเราใครได้ไม้ buy เนาะจากการที่รู้แล้วว่าโอเคมันทำอะไรได้ไว้บ้าง ถ้าสมมติว่ามันเราได้ไม้ buy แล้วเราก็รอว่า H1 ถ้าสมมติว่ามันมีการชนต้านนี้สำเร็จ แล้วเราไม่ต้องการที่จะได้กำไรเยอะเกินไป เราก็รอไปเก็บกำไรที่หายไส้นี้ ถูกไหมเห็นไหมครับเพราะมันมีสิทธิ์ที่จะยกตัวขึ้นชนต้านผ่านไส้แล้วมันเด้งที่ไส้ดึงไส้กลับก็ได้ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเรารอไปเก็บกำไรใกล้ที่สุดคือไส้นี้ของ H1 เห็นไหมครับ แต่ถ้าตอนที่มันดึงกดตัวลงมาแล้วได้ buy ปุ๊บเราก็เก็บแค่ไส้นี้ก็ได้ถ้าไม่ต้องการที่จะได้เยอะ แต่ถ้าต้องการที่จะได้เยอะหน่อยก็รอให้มันชนต้าน H1 ตรงนี้ ซึ่งถ้าชนแล้ว เนาะถ้าชนแล้วซึ่งตอนนี้มันได้มีการชนต้าน H1 ตรงนี้ถูกไหมครับที่เป็นจุดกลับตัว ถ้ามันปิดอยู่เหนือต้านนี้ได้เราก็ลุ้นให้มันไปต้านต่อไปได้ แต่ถ้ามันยกตัวขึ้นไม่ชนต้านต่อไปเราก็ค่อยปิดเก็บกำไรซะ เพราะว่ารู้แล้วว่ามันอาจจะไม่ชน เห็นไหมครับ ซึ่งเราใช้ไส้ของ time frame เล็กลงอีก time frame หนึ่งในการเก็บกำไรจะง่ายกว่า เพราะว่ามันจะชนต้านใน time frame เล็กลงที่ง่ายกว่า เนาะเวลาเรา buy ใน time frame H4 หรือ sell ใน time frame H4 เราไปดูจุดเก็บกำไรใน time frame H1 ว่ามันจะมีการชนต้านไหมถ้ามันยกตัวขึ้นไม่ชนต้านของ H1 เราก็ปิดเก็บกำไรไม้ buy ซะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะ H1 มันเป็น time frame ที่เล็กลง ถ้ามันยังวิ่งไปชนไม่ได้ แปลว่าเรารู้แล้วว่ามันจะน่าจะไม่ขึ้นต่อ เราก็สามารถที่เก็บกำไรได้เนาะ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คอยดูด้วยแล้วก็ระมัดระวังด้วย แต่ที่แน่ time frame H4 ได้มีการสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy สมบูรณ์แล้ว พร้อมขึ้นต่อเนาะจังหวะถ้ามันมีการกดตัวลงมา ชนรับอีกรอบหนึ่งเราก็หาจังหวะที่จะ buy ได้เหมือนกัน ซึ่งถ้า H4 ไม่มีแนวต้านให้ปิดอยู่เหนือ H4 แล้วใช่ไหมไม่มีแนวต้านแล้วซึ่งแนวต้านต่อไปของ H4 คือตรงเนี้ย แล้วเราจะรอให้มันไปปิดอยู่เหนือแนวต้านแล้วเราค่อยรอ buy ก็ไม่ได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ต้องไปดูใน H1 แล้ว H1 ทำอะไรไว้บ้างอ่ะ ถ้า H1 ได้มีการยกตัวขึ้นปิดอยู่เหนือแนวต้านนี้ถูกไหมในอีก30นาที เปิดแท่งใหม่มากดตัวลงไม่ถึงรับผมก็ buy ไงครับง่ายๆแค่นั้นเอง หรือปิดอยู่เหนือแนวต้านนี้ก็ยังได้เลย กดตัวลงมาไม่ถึงรับผมก็ buy แค่นั้นเองเนาะก็ประมาณนี้ เนาะ เพราะว่าในเมื่อ H4 ไม่มีต้านให้เล่นเราก็ดูต้านใน day ใน H1 ก็ได้ถูกไหมครับเพราะ H1 มีต้านเล็กๆให้เห็นอยู่ ซึ่งถ้ามันปิดอยู่เหนือต้านได้เรารู้แล้วว่าเดี๋ยวมันจะขึ้นต่อกดตัวลงมาไม่ถึงรับ เราก็ buy ถ้าชนรับเราก็แค่ cut แค่นั้นเอง ถูกไหมครับเนาะก็ประมาณนี้สำหรับ H4 H1 แล้วถ้า H1 ไม่มีคุณก็ไปเล่นใน M15 M30 ก็ได้ แต่ซึ่งอย่างที่บอกถ้าจะเล่นใน time frame เล็กๆ เหล่านั้น คุณก็ต้องรู้ว่าความเสี่ยงมันก็สูงขึ้น ถูกไหมครับ เพราะว่าบางครั้ง ใน time frame ใหญ่มันอาจจะกลับตัวลง แล้วคุณยังมองว่าเอ้ย M15 คือการกดตัวลงเคลียร์เดี๋ยวคุณ buy แต่ time frame ใหญ่อาจจะกดตัวลงมาชนรับแล้วก็ได้ ซึ่งนี่คือเหตุผลที่เราต้องดูหลายหลาย time frame ให้เป็น เพื่อที่จะไม่พลาดว่าถ้าเกิดว่ามันชนรับ หรือไม่ถ้าไม่ดูหลาย time frame คุณต้องตีแนวรับแนวต้านของ time frame H Day H1 H4 ไล่มาเลยไล่ตีใส่เลย แล้วคุณตีเป็นสีที่คุณถนัด แล้วคุณรู้เลยว่าตรงนี้คือแนวรับ H4 ถ้ากดตัวลงมาเคลียร์ของ M15 มันไม่ชนแนวรับ H4 มันไม่ชนแนวรับ H1 ก็ไม่เป็นไร แล้วมันดึงไส้กลับยกตัวขึ้นก็แล้วไป แต่ถ้าเกิดว่ามันกดตัวลงมาแล้วคุณ buy ใช่ไหมใน M15 แล้ว H1 H4 โดนชนละ คุณรู้แล้วว่าเดี๋ยวมันจะทุบต่อ คุณก็ต้องไม่ buy เพิ่ม หรือไม่คุณก็ต้องรีบ cut ถูกไหม ก็ประมาณนี้เนาะ นะครับสำหรับวันนี้ก็มีเรื่องมาฝากประมาณนี้ก็เล่นอย่างระมัดระวังด้วยนะครับ แล้วก็อย่า over lot อย่า overtrade ตามที่ผมเคยบอกเนาะเล่นเก็บกำไรทีละไม้เชื่อผมว่า พอร์ตมันจะโตได้ดีกว่า มั่นคงกว่า นะครับ เนาะสำหรับวันนี้ก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากคอมเมนต์และฝากให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ สำหรับคลิปนี้และสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ